มาโอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Dayzxc อีกรอบนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการเก็บพวกโทเค็นนะเพื่อ unlock อันนี้นะผมจะทำการปลดล็อกอันนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่เอานะที่มันใช้เยอะเกินนะใจอันนี้ก็พออย่างพอดีแบบไม่รู้เลยกูว่างๆด้วยแล้วก็แบบอยากได้หมวกอันนี้นะแต่แต่อันนี้ผมเล่นให้กับตัวเองเฉยๆนะเพราะว่าไม่ได้จะมาสอนวิธีแบบได้อะไรอย่างนั้นแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้คือแบบว่าอีเวนต์นี่เนี่ยอีเวนต์ classic นี่มันจะปิดในช่วงเอ่อเที่ยงคืนนะครับถ้าเอาตามเวลาตาม time zone นั่นก็คือของประเทศไทยก็คือเที่ยงคืนในประเทศไทยนะครับซึ่งถ้าเป็นต่างประเทศอันนี้กูไม่รู้นะครับแต่เท่าที่รู้แน่ๆคือที่ไทยมันจะปิดเที่ยงคืนนะครับฉะนั้นเนี่ยมันเหลืออีกสักสี่ชั่วโมงนะครับสี่ สามสี่ชั่วโมงนั่นแหละนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องรีบนะเพราะกูอยากได้ <laughs> อยากได้หมวกหานี่นะครับผมซึ่ง map ที่ผมจะอัดนี่ก็คือ map ไหนวะเดี๋ยวนะมันชื่ออะไร Clip It ใช่ไหม Clip It ไหนอ่านี่ไงแบบนี้โอเคไปกันเลยนะครับผมมาโอเคแล้ว <coughs> มาโอเคแล้วเข้ามาถึงแล้วนะครับซึ่งคอนเซปต์เกมนี้ก็ง่ายๆครับคือการถ่ายคลิปลง TikTok แล้วก็ดังใช่อ่ะมี message from อ่าฮะคุณนอนมาฮะอ่าเนี่ยเนี่ยอารมณ์ประมาณนี้จากนั้นก็กดบวกอ่าเนี่ยมันจะอารมณ์ประมาณนี้เลยเว้ยเนี่ยแล้วก็จะทำการเดินไปอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแล้วก็ทำการอัดเอ้ยสับโร <laughs> โอเคนะครับซึ่งผมจะทำการเก็บโทเค็นนะครับแต่ว่าบอกก่อนว่าการเก็บโทเค็นครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นการเก็บที่แบบว่าเออกูไม่ได้แบบมาสอนนะแต่ว่าแบบมามาเล่นมารีวิวเฉยๆมาแบบมาเล่นสนุกสนุกเฉยๆเพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมันก็จะปิดในอีกสี่ชั่วโมงแล้วก็โอเคคือกูจำได้มันต้องเข้าไป environment ใช่ไหมหรือ office เดี๋ยวนะกูเริ่มลืมแล้วอ่าเนี่ยเข้าไปที่ environment นะครับแล้วก็ไปที่ classic ไว้เนี่ยเนี่ย classic นะครับจากนั้นเนี่ยเอานี้อ่าเนี่ยนะไปที่อะไรเนี่ย glass house นะบ้านกระจกนะจากนั้นเนี่ยเราก็ไปแถวบริเวณที่มันมีอาคารอะไรไหมอาคารสูงๆนั่นน่ะนั่นแหละนะครับผมอ่าคือเหมือนแบบต้องไปเหมือนไปพบกับคนดังๆใน Roblox สมัยก่อนสมัย classic นะครับแล้วก็แบบถ่ายรูปด้วยถ่ายวิดีโอด้วยเกาะไอสัตว์มันเข้าใจไหมนั่นแหละปีนปีนไปเลยเหรอวะเฮ้ยกูไม่รู้ว่าไม่ต้องมีบันไดเลยอะไรมันปีนไปเลยอ่ะโอเคจากนั้นเนี่ยก็ทำการลงไปเว้ยจากนั้นเราก็เจอนี้ Builderman แคปไว้เลยโอเคจากนั้นก็ทำการกดอัดเว้ยอ่า Yo what's up นะวันนี้เราเจอ Builderman คนในตำนาน Roblox เว้ยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์นะโอเคนะอ่าเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปนะโอเค next อ่าฮะโอเค this guy this guy is so amazing เดี๋ยวไอ้สัส is so amazing เนี่ยคนนี้ก็เจ๋งมากอ่ะอ้าวไม่ได้ใส่แฮชแท็กด้วยเหรอโอเคใส่แฮชแท็กแล้วก็ไปนะครับรอรอรอนะครับรอคลิปอัพโหลดเดี๋ยวกูเพิ่มเดี๋ยวกูเออเพิ่มหน่อยก็ดีนะเพิ่มเสียง โอเค เรียบร้อย อ่า เนี่ย ลงใน YouTube ก็กดไลค์กับตัวเองนะ โอเค นะ ไป ไปที่ต่อไปกันเลย ไปที่ Environment เหมือนเดิม classic เนี่ย แล้วก็ไปที่ Mansion นะนะครับ จากนั้นเนี่ย จากนั้นเนี่ยก็ทำการไปที่ Mansion House นะ เนี่ย ตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็ไปแถวบริเวณห้องนี้นะ โอเค ห้องนี้ใช่ไหม แล้วก็ห้องนี้ อ่าฮะ โอเค แล้วก็ลงไปใต้ดินนะ แล้วก็จะเจออีกคนหนึ่งที่ skin ตอนนี้ไม่โหลด เพราะว่าเน็ตกากแน่นอน เฮ้ย มึงเอาจริงดิ เฮ้ย โอเค นะครับ อ่ะ คนนี้เขาเออกูจำไม่ได้แล้วเขาเคยแต่เขาแบบเป็นแบบมีชื่อเสียงใน Roblox ไงนั่นแหละนะ สมัยแบบ classic เลโก้อย่างเงี้ย โอเค เอารางวัลอะไรเนี่ย อ่า จากนั้นทำการกดถ่ายนะครับผม โย่วันนี้เราเจออีกคนหนึ่งเว้ย คนนี้เขากินไก่นะครับ เนี่ยเขาชอบกินไก่นะ แล้วตรงนี้ก็เป็นวิวใต้ดินนั้นสวยงามนะจ๊ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ โอเค เอาโอเคนะครับ จากนั้นก็โพสต์ลงเลยนะ ต่อไป next นะครับ โอเค เห็นว่า this แล้วก็ โอ เอ็ม จี เดี๋ยว โอ เอ็ม จี this guy this guy this man อ่ะ this man ก็ได้อ่ะ this man love love fried chicken so much bro fried chicken love fried chicken so much ไม่รู้เขียนผิดเขียนถูกหรือเปล่า โอเค มาจากนั้นก็ไปนะ fried chicken hashtag fry ไอ้ fry ถูกใช่ไหม fried chicken นะ fried chicken โอเคนะครับ โอเค จากนั้นก็ อ้าว caption อ่าถูกแล้วเหรอ โอเคเน็ตเน็ตมันกากนะ มันก็ต้องเข้าใจนะครับ โอเค โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยก็รอนะปึ๊บ โอเค เรียบร้อย อ่า โอเค ไปที่โปรไฟล์ดิ ไปที่ เอ่อ quest อ่าฮะ โอ้ my profile อืม clip ยังไม่มีใครดูเลย โอเคนะครับ โอเค ไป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 คนต่อไปกันดีกว่านะ มันแบบมันต้องไปหาให้ครบห้าคนนะ พวกคนดังใน Roblox อะไรแบบสมัยยุคเลโก้นั่นแหละนะ
Ten seconds later.
โอเคนะ เมื่อกี้ผมออกเกมแล้วไปเปลี่ยนเน็ตก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นถือว่าดีนะครับถือว่าดีเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ไปไหนต่อนะแป๊บนึงนะ development home ไม่ใช่ meme ก็ไม่เชิงแฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนหาก่อน โอเคนะ มาที่ประมาณเอ่อ darknet เนี่ยแล้วก็ fit เอ่อ fit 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 เออนั่นแหละนะไป โอเคนะ ก็จะเข้ามาในสถานที่อันมืดมิดและน่ากลัวนะ โอเคนะจากนั้นเนี่ยก็ทำการไปตรงนี้ อ่านะไปตรงนี้ ทำไมกูพูดเหมือนกูมาสอนจริงๆกูกะจะไม่มาสอนกูมาเล่นเฉยๆแต่ไม่รู้ดิมันสไตล์มันออกอย่างให้กูสอนนะ <laughs> นั่นแหละโอเค จากนั้นก็ไปตรงนี้อ่ะฮะ โอเคนะเหมือนต้องเข้ามาทางรูนี้นะโอเคกูเหมือนเอ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว สวัสดีพี่สวัสดีสวัสดีกูเจอมึงแล้วไอ้จอห์นโด อ่า เท่าที่ผมได้ยินมามันแบบมันคือมันเหมือนเป็นตำนานอันนึงแต่ว่าที่แบบตำนานดูหลงคือมันก็เหมือนแต่งจริงมันเหมือนแบบตัวทดลองเฉยๆอ่ะนั่นแหละนะครับอ่ะที่ถ่ายว้าวท่านผู้ชมดูดิผม what I what I found bro ไอสัตว์ <laughs> คุณไม่งว่าไอ้ขี้เสียงอะไรโอเคนะสวัสดีครับก็นั่นแหละนะสวัสดีนะพี่ อ่ะนั่นแหละ <laughs> โอเคจากนั้นก็ ตั้งชื่อว่า who who is guy คุณ who is guy เขาคือใคร อ่าฮะ who is guy ตั้ง แบบหลอนๆนะแล้วก็แท็กแท็กอ่า John Doe ไม่รู้จำชื่อถูกหรือเปล่าอ่ะ เอาเออโอเค นะครับ นะครับง่ายๆเว้ยไม่มีอะไรมากนะโอเคกดไลค์ clip ตัวเองไปไปกันต่อโอเคมาจากนั้นนี่ไปที่เอ่อ proto prototype นะ prototype คือตัวทดลอง โอเค นะครับจากนั้นก็เดินตามนี้เลยนะ เอาตรงๆคือตอนนี้เปิดดู YouTube ดูแล้วก็เปิดแล้วก็แบบเดินตามเลยอย่างเงี้ยนั่นแหละ อ่ะไปตรงนี้ โอเคตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะซึ่งเนี่ยมันเหมือนติดตรงนี้เว้ยถ้าผมจะขึ้นไปก็ จะว่าไงดีมันไม่ได้อ่ะเออ ฉะนั้นก็มันน่าจะมีวิธีหายแค่วิธีเดียวก็คือ อ่าดูนะครับดูผู้หญิงคนนี้นะครับเขาดูหน้าท่าทางดูค่อนข้างน่ากลัวนะครับแล้วก็ไอสัตว์ไม่ใช่รายการผีเหี้ยโอเค what's up what's up โอเคแค่นี้แหละ <laughs> อ่าจากนั้นก็ ไปอ่าได้แล้วได้แล้วโอเคจากนั้นก็ เอ้ยมันยังไม่ใช่แฮชแท็กดิ what what did she does นี่ what does she, what does she เดี๋ยวกูต้องใช้เอ้ยกูเริ่มงงแล้วไอ้เหี้ยโอเคโอเคเอาอย่างนี้แล้วกัน what does she do อ่า what does she do นะครับไปทำอะไร โอเค จากนั้นก็มันกูกูไม่ผันกูไม่ผัน work เหี้ยอะไรแล้ว <laughs> โอเคนะกูไม่ผันเอ่อ test simple อะไรแล้วโอเคแล้วก็ อืม แฮชแท็กเครื่องหมายคำถาม อ่ะไม่ใช่ดิเออ มันคือไข่ปะผมมันจะไม่ได้คือมันเป็นแบบจอห์นโดเหมือนกันมันคือมิสโดหรือไม่รู้ดิ อืม What does she do What this is เฮ้ย เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยลบทีเดียว What does she do แม่งทีเดียวกดลบทีเดียวแม่งไปหายไปทั้งแถบเลยอ่ะกูเขียนโม จี จี เอ็กซ์ ดี นี่เนี่ยอ่ะโอเค อ้าวนี่ได้เฉยโอเคโอเคโอเคได้เฉยเลยแม่งอ่ะโอเค อ่า โอเคไปนะครับเหลือคนสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายนี่คือคือเหมือนต้องทำในเออ <coughs> ไอ้เหี้ยคอกูแหบทำที่อะไรทำเหมือนทำในเหมือน prototype เลยอ่าซึ่งผมก็อยู่ในนี้ซึ่งฉะนั้นเนี่ยผมจะทำการ ยูเทิร์นกลับไปนะ สัตว์กูจำทางไม่ค่อยได้ว่ะเอาตรง อืมเอาอย่างงี้กันกูทำการออกจากเกมแล้วเข้าใหม่ดีกว่า โอเคไปที่เอ่อ development แล้วก็ไปที่ อ่าเนี่ย prototype อีกรอบหนึ่งนะ
One hour later.
อ่าเนี่ยเหมือนให้มาตรงบริเวณนี้ก่อนเว้ยเนี่ยว่าเนี่ยเนี่ยเหมือนมาบริเวณนี้ก่อนเนี่ยเป็นแบบจุด สีเหมือนเลือดอ่าตรงๆนะจากนั้นก็ทำการถ่ายก่อนเว้ยอ่าถ่ายว่าโอ้ เออไอ้เหี้ยนั่นแหละก็จะมีแบบประตูอย่างนี้ขึ้นมาเว้ยอ่าจากนั้นก็กดหยุด record นะแล้วก็ ที่ตั้งชื่อก็ อืมได้ละ เอาไอ้เหี้ยไม่ได้เหรอ เออได้ละโอเคตั้งมั่วๆแม่งเสือกได้ตั้งดีๆเสือกไม่ได้คิดดูดิ โอเค อ่าจากนั้นก็เข้าไปในประตูนี้เลยเว้ยอ่า โอเคฮึบ จากนั้นไปไหนต่อวะอีกกูลืมกูลืมแล้วอ่าไปทางห้องโถงใหญ่ๆตรงนี้ นะครับแล้วก็จะเป็นประตูเขียวๆตรงนี้เว้ยเนี่ยแบบมีสีเขียวปกติมันจะเป็นสีแดงไงอันนี้เป็นสีเขียวเว้ย อ่าแล้วก็เหมือนลงไปข้างล่างนะกูรู้ได้ไงเพราะกูดู YouTube อยู่ตอนนี้อ่านี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่ this guy bro this guy อ่า โอเคจากนั้นก็ทำการถ่ายนะ Look what I found this hacker guy ก็คือเออ วัน x วัน x วัน x คือถ้าใครไม่รู้จักนะก็คือเขาเป็นแฮกเกอร์เว้ยเป็นแฮกเกอร์สมัยก่อนนะครับซึ่งสมัยยุคเลโก้ซึ่งไม่รู้กูน่าจะไม่ทันมั้งกูเล่นช่วงสอง เล่นช่วงสองพันสิบหกนี่แหละนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละนะอ้าวกดก่อนเลยโอเคโอเค จากนั้นก็ อ่า he he is bad อ่าแล้วก็ hashtag นะครับ bad อ้าวนี่เออสวย นี่ทั้งหมดแล้วเว้ย โอเคเอาไม่ได้เหรอ is bad hashtag hashtag bad อ่า โอเค เรียบร้อย นะ โอเค อัปโหลด clip อ่า ดู เอ้ย ดูดิว่ามีใครดูเราบ้าง โอเค มีจำนวนกดชอบหกแล้วไม่มีใครดูเลยเบื่อเอาตรงๆคือกูสามารถปรับโหมดนี้ได้แล้วกูก็มึงโง่คำโหมดนี้ตั้งนาน เออ โอเคนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนแม่งท่านผู้ชมน่าจะเคืองกับเอ่อหน้า YouTube Short ที่กูตั้งอย่างนี้นานละโอเคนะครับ เดี๋ยว ไปจบท้ายคลิปกันที่ไหนดี โอเคมานะเรามาจบคลิปกันกับเอ่อ Builder Man กันดีกว่า นะ เอ้ยไอสัตว์กูต้องไป The Classic ก่อนดิเออ นั่นแหละ โอเค อืม classic จริงๆฮึบโอเค ไปดิฮึบเอ้ย sup bro sup บ๊ายบาย โอเค โอเค ออกจาก map นี้ก่อนนะ แล้วก็ไป The Class แล้วก็ไป map The Classic นะ ซึ่งมันเหลืออีก โอ้ เหลืออีกสักหนึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้งกว่าจะปิด โอเค โอเค มานะ มาถึงแล้วนะ โอเค ไอ้สัตว์โอ้ เฮ้ย เพื่อน ได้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 ทำไมมันไม่โหลดวะ เออ แปลกเฮ้ย มานี่ มานี่ มันคือมันต้องยิงกับใส่ตีนมันจริงๆอ่ะ เออ โอเค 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 พอก่อน นะ dude โอเค ตอนนี้ผมมี สิบเอ็ด โทเค็น ซึ่งถือว่าเพียงพอที่จะทำการซื้อนะครับ แต่เพียงแค่ตอนนี้กูต้องรอให้มันโหลดก่อน คือแบบ มึงดูดิ ไม่ยังไม่โหลดเลย โอเค มา มันโหลดให้แล้วนะครับ ซึ่งผมมี สิบเอ็ด โทเค็นนะก็ อ่ะ ซื้อ เย้ แคปไปเลย โอเค perfect สวยงาม นะ ได้ด้านปกคลิปแล้วกู โอเค ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน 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 ไปใส่ก่อน ไปใส่ก่อน
Two seconds later.
นี่ โอเค ได้แล้วนะ จริงๆคือกูไปเอาผมออกแล้ว เพราะมันจะดูไอ้นี่ไปหน่อยนะครับนะ โอเค ไป ไปคลิปนี้ก็โอเค ไปคลิป ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย see ya เจอกันคลิปใหม่ครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ Dude แม่งผลักกูตกเลย เบื่อ โอเคมาเจอกันใหม่ครับ see ya เจอกันครับผม